เดี๋ยวเราจะถามเด็กๆว่ามีใครรู้จักอันนี้บ้างนะครับถ้าใครรู้จักรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทอุ้ย ภาพข้างหลังเป็นโบราณสถานชื่อดังแห่งหนึ่งของโลกมนุษย์เราเลยนะครับที่นี่มีชื่อว่ามาชูพิกชูนะครับตั้งอยู่ในประเทศเปรูนะครับเป็นโบราณสถานชื่อดังเลยนะที่ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับเดี๋ยวจะให้รางวัลกับเด็กๆที่รู้ชื่อนี้แล้วก็คนที่ตอบได้นะครับใครก็ได้ที่ตอบได้นะครับอ่ะมาดูกันว่าจะมีใครรู้บ้างว่าที่นี่คือที่ไหนครับผมหนูรู้ไหมลูกที่นี่คือที่ไหนครับ ไม่รู้มีใครรู้บ้างว่าที่นี่คือที่ไหนใครตอบได้ให้หนึ่งร้อยบาทเขามีชื่อสถานที่เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งที่ประเทศเปรูนะที่นี่มีชื่อว่าอะไรหาคำตอบมาจากไหนก็ได้เอ้าใครตอบได้คนแรกรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทควักตั้งควักตั้งควักตั้งอะไรนะ เอ้าไม่รู้อย่าตอบสิรู้ไหมที่นี่ชื่อว่าอะไร
ครับกำแพง
กำแพงไม่ใช่ครับรู้ไหมครับ รู้ไหมครับรู้ไหมครับเอาหาคำตอบเร็วอยู่ในประเทศเปรูโบราณสถานแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศเปรูติ๊กตอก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 เอาละเด็กๆวิ่งหาคำตอบกันใหญ่เลยครับ <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ๋อเหมือนวิ่งไปหาคำตอบนะแต่ว่าเปล่าครับวิ่งไปหาน้ำกินครับผม <laughs> เอาละครับมีคนหาคำตอบได้แล้วมาครับมาต่อแถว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  ต่อแถวต่อแถวใครมาถึงก่อน ใครมาถึงก่อน โอลาน้อยออกกันใครจะตอบก่อนใครออกก่อนตอบก่อนโอลาน้อยออก ออก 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 ไม่ยอมกันเลยครับผมอ้าวมินตา มินตาเอ้ยตอบมินตามินตาตอบเดี๋ยว เอานะใจเย็นหายใจเข้าหายใจเข้านี่ครับเรามี challenge ว่าใครที่สามารถตอบได้ว่าที่นี่คือโบราณสถานชื่อว่าอะไรรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับและมินตาตอบว่า
มาชูปิชูค่ะ
มาชูปิกชูอยู่ประเทศอะไร
ประเทศ
เปรูเปรู
เปรูค่ะ
มีการบอก <laughs> ประเทศเปรูมาชูปิกชูใช่ไหมเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้อง เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ ที่นี่ที่นี่อะศิลปะศิลปะ แบ่งกันแบ่งกันได้กี่บาทคนละกี่บาท
ตอนนั้นเมืองลับแลใช่ไหมคะ
อันอันนู้นอยู่ในประเทศพม่าครับเอาอันนี้เขารวมกันมาลูกเอออันนี้เขารวมกันมามันสรุปไม่ได้ว่าที่ไหนฉีกแบงค์ฉีกแบงค์แบ่งกันเป็นสี่ส่วนคุณห้ามมีคนได้เงินไปแล้วหนึ่งร้อยบาทเขาสามารถตอบได้ว่าที่นี่ที่ไหนครับผมอุ้ย เขาวิ่งไปหาคำตอบรอบพิพิธภัณฑ์เลยครับผม นี่ครับหลังจากที่มีคนได้รางวัลไปแล้วพวกเขาก็ค่อยตะหย่นโยนมาตอบครับอ่ะคุณจะตอบว่าโบราณสถานแห่งนี้มันมีประวัติอะไรยังไงบ้างเล่าได้เลยครับ
เที่ยวนะคะเขาอ่ะเข้ามาในของนักท่องเที่ยวจอคุกสี่ปีนะคะหลังบุกเขตห่วงห้ามมาซูปิซู
อืม ครับผม อืม
ทำกำแพงพัง
มาชูปิกชู อ๋อ
แถมคลี่ทิ้งไว้อีก
อ๋อนักท่องเที่ยวมาทำกำแพงพังแล้วก็เลยโดนจำคุกไปสี่ปี
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่น่าไปทำของเขาพังนะของเขายิ่งเก่าๆอยู่ อืมอันนี้อยู่ในประเทศอะไรนะลูก
ประเทศอะไรนะครับ
เปรูเปรู
เปรูค่ะเปรู
ประเทศเปรูอยู่ทวีปไหนลูก
ทวีป
<laughs> อเมริกาใต้อเมริกาใต้ โอ้โหหนูเก่งมากเลยโอเคแต่รางวัลเราหมดไปแล้วนะ
อเมริกาใต้ค่ะ